สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนดูพระ พบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา ทางสถานีวิทยุ พีทเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ กับ ดีเจ Teera พัฒน์นะครับ สำหรับในวันนี้ก็จะได้นำวิวัฒนาการของการจำแนกพิมพ์พระเครื่องแต่ละยุคมาฝากท่านผู้ฟังกันนะครับ ยุคที่หนึ่ง ยุคโบราณ จากบันทึกของศาสตราจารย์ยอชเซเด กล่าวไว้ว่า พระพิมพ์ที่พบในพระราชอาณาจักรสยาม อาจแบ่งออกได้เป็นหลายหมวดด้วยกัน ตามที่สืบสวนได้จากพระราชพงศาวดารสยาม ดังนี้ครับ หมวดที่หนึ่ง แบบพระประถม ราวๆพุทธศักราช เก้าร้อยห้าสิบ ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หมวดที่สอง แบบถ้ำแหลมมาลายู ราวๆพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หมวดที่สาม แบบขอม จะเป็นสมัยเดียวกันกับแบบถ้ำแหลมมาลายู หรือใหม่กว่าสักเล็กน้อย หมวดที่สี่ แบบสุโขทัย ราวๆพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยมากเป็นพระพุทธรูปเดิน หรือที่เรียกกันว่าพระลีลาครับ หมวดที่ห้า แบบอยุธยา หลังจากพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นแบบที่ทำขึ้นมาใหม่ ตามธรรมดามักเป็นรูปพระพุทธเจ้า มีท่าปางต่างๆ อยู่ภายในซุ้มเล็กๆ ชนิดหนึ่ง เรียกว่าเรือนแก้ว หมวดที่หก พระเครื่องต่างๆ ซึ่งแบ่งเป็นหกแบบดังนี้นะครับ พระพิมพ์แบบประถม แบ่งได้เป็นสองชนิด พิจารณาตามสมัยทั้งสองชนิดนี้ เก่ามาก เป็นฝีมือช่างชาวอินเดีย ในรัชสมัย พระเจ้าคุปตะ ราวๆ พุทธศักราช เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งพบมากในถ้ำ พระพิมพ์แบบถ้ำแหลมมาลายู เป็นพระพิมพ์ต่างๆ ที่พบได้เป็นจำนวนมาก ตามถ้ำทั้งหลายในแหลมมาลายู พระพิมพ์เหล่านี้เป็นดินดิบหรือดินเหนียวสุก พระพิมพ์ของแหลมมาลายูบางชนิด ลักษณะเหมือนกับรูปสลักที่สร้างขึ้น ในเมืองระหว่างอินเดียกับชวา เพราะอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งมีราชธานีอยู่ที่เมืองปาเลพัง ในเกาะสุมาตรานั้น เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้แผ่อาณาเขตไปยังบนฝั่งแหลมมาลายู และทิศเหนือจนถึงเมืองชายา รูปพระโพธิสัตว์อันสวยงาม ซึ่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้พบที่เมืองไชยานั้น เป็นฝีมือช่างอันวิจิตรของอาณาจักรศรีวิชัย และพระพิมพ์แบบที่สองนี้จัดว่าเป็นฝีมืออย่างดีที่สุดของอาณาจักรนั้นเป็นส่วนมากเหมือนกัน พระพิมพ์แบบขอม เครื่องแต่งกาย และรูปพรรณ มีลักษณะคล้ายกับรูปสลักของขอมโบราณ มักจะพบเห็นกันมาก ตัวอย่างเช่น พระพิมพ์ในสมัยลพบุรี ผู้ที่ได้เห็นรูปสลักโบราณ หรือจารึกของขอมแล้ว ย่อมจะทราบได้ดีทีเดียวว่า พระพิมพ์นี้มีรูปสลักสามองค์ ประกอบกันคือ พระพุทธเจ้าประทับนั่งบนนาคหนึ่งองค์ เทวดาสี่หน้าหนึ่งองค์ สตรีหนึ่งองค์ พระเครื่องศิลปะลพบุรีนี้จะพบได้ตามจารึกในพระพุทธศาสนาของขอมโบราณเป็นส่วนมาก พระพิมพ์แบบสุโขทัย โดยมากเป็นพระปางลีลา ซึ่งไม่ใช่เฉพาะแต่พิมพ์เท่านั้น แม้แต่พระพุทธรูปหล่อและรูปแกะสลักอื่นๆ ก็เป็นพระปางลีลาเช่นกัน ความนิยมของช่างไทยในการทำรูปพระพุทธเจ้าปางลีลา หรือเดินนั้น เห็นจะไม่ใช่เหตุบังเอิญ คือในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อาณาจักรไทยเป็นชาติที่กำลังขยายอาณาเขตออกไปกว้างขวาง โดยได้ปราบปรามประเทศที่อยู่ในดินแดนระหว่างอินเดียกับจีนตอนกลางให้อยู่ในอำนาจเป็นประเทศราช ในสมัยสุโขทัย ไทยได้ขับไล่พวกขอมออกไปจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งได้นำพระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ในประเทศเหล่านั้นด้วย เช่นเดียวกับไทยที่เชียงแสนและเชียงราย ก็ได้ขับไล่พวกมอญออกไปจากลุ่มแม่น้ำปิง อาณาจักรสุโขทัยในรัชสมัยพระเจ้ารามคำแหงมหาราช และผู้สืบสันตติวงศ์ต่อจากพระองค์ ได้สร้างพระพุทธรูปปางลีลาขึ้นเป็นจำนวนมากมาย เกินที่จะนับ เช่นเดียวกับพระเจ้ามังรายมหาราช ซึ่งมีชัยชนะพระเจ้ามอญที่เมืองลำพูนแล้ว และสร้างเมืองเชียงแสนขึ้นใหม่ ก็ได้ทรงหล่อรูปพระปางลีลาขึ้น เป็นจำนวนมากเช่นกัน พระพิมพ์ต่อจากสมัยอยุธยาลงมานั้น คือพระพิมพ์ที่สร้างขึ้นภายหลังพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พระพิมพ์รุ่นนี้นับว่ามีคุณค่าไม่น้อยกว่าพระพิมพ์รุ่นก่อนๆ เนื่องจากเป็นของที่มีคุณค่าทางวิชาช่างเป็นอย่างมาก พุทธลักษณะเป็นพระทรงเครื่องอยู่ภายใต้ซุ้มเรือนแก้ว ซึ่งหมายถึงองค์พระพุทธเจ้าตามปางต่างๆ คือ นั่งบ้าง ยืนบ้าง เดินบ้าง นอนบ้าง โดยมากมักจะทำด้วยดิน ลงรัก ปิดทอง พระพิมพ์ขนาดเล็ก ยังมีพระพิมพ์อีกชนิดหนึ่ง ที่มีขนาดเล็ก ซึ่งอยู่ในประเภทพระเครื่องสมัยขอม พระพิมพ์ชนิดนี้เป็นการยากที่จะกำหนดให้แน่นอนลงได้ ยุคที่สอง ยุคเก่า เป็นช่วงเวลาต่อจากยุคโบราณที่เริ่มมีการแบ่งกลุ่มประเภทพระ จากประสบการณ์ในกรรมวิธีการสร้างพระเครื่อง ทำให้สามารถแยกพระเครื่องหรือพิมพ์ออกไปได้หลายลักษณะด้วยกัน ซึ่งสามารถสรุปการจำแนกเป็นสองแนวทางด้วยกันคือ หนึ่ง การจำแนกตามประเภทวิธีช่าง ซึ่งสามารถพิจารณาได้สามลักษณะดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง แบ่งจากลักษณะการสร้าง จำแนกออกไปได้เป็นสามประเภท คือ พระพิมพ์แบบอัด พระพิมพ์แบบหล่อ พระพิมพ์แบบปั๊ม หนึ่งจุดสอง แบ่งจากลักษณะความหนาของส่วนโค้งนูน คือ ประติมากรรมแบบแบนนูนสูง ประติมากรรมแบบแบนกึ่งนูนสูง และประติมากรรมแบบแบนนูนต่ำ หนึ่งจุดสาม แบ่งลักษณะเนื้อวัสดุ จำแนกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ พระพิมพ์เนื้ออโลหะ และพระพิมพ์เนื้อโลหะ สอง การจำแนกตามประเภทคุณวิเศษ สามารถพิจารณาได้สองลักษณะคือ สองจุดหนึ่ง ประเภทคุณวิเศษโดยทั่วไป จำแนกได้สามกลุ่มคือ พระเครื่องประเภทมหานิยม พระเครื่องประเภทมหาอุด และพระเครื่องประเภทนิรันตราย สองจุดสอง ประเภทคุณวิเศษทางเนื้อวัตถุ แบ่งตามลักษณะวัสดุที่สร้าง เป็นสามกลุ่มคือ พระเครื่องเนื้อโลหะ พระเครื่องเนื้อดินเผา และพระเครื่องเนื้อปูนปั้น ยุคที่สาม ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การจำแนกพระในช่วงแรกของยุคหลัง ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมา ยังคงเน้นในทางคุณวิเศษ ทางพุทธคุณ ที่หลายคนอาจเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้าง ถึงวิถีแนวทางของนักเล่นพระ หรือนักเลงพระรุ่นนี้ ซึ่งจำแนกพระออกเป็น พระดีทางคงกระพัน พระดีทางนิรันตราย พระดีทางเมตตามหานิยม พระดีทางแคล้วคลาด และอีกมากมาย จนเกิดเป็นพุทธาคมที่เด่นของพระเครื่องมากมาย สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ โดยไม่สนใจองค์ประกอบอื่นใดเลยในการจำแนก ยุคที่สี่ ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และเริ่มมีผู้รู้ผู้ชำนาญการเขียนตำราการศึกษาพระเครื่องขึ้นมา จึงทำให้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง อาจารย์ตรียัมปวายเป็นผู้มีส่วนสำคัญท่านหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดแนวคิดนี้ขึ้น อาจารย์ตรียัมปวายเป็นนักสะสมพระรุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มีกลุ่มนักสะสมด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ ซึ่งล้วนเป็นปรมาจารย์ของวงการพระในปัจจุบันทั้งสิ้น และท่านยังเป็นผู้กำหนดการจัดกลุ่มพระชุดเบญจภาคีขึ้นเป็นครั้งแรก โดยพิจารณาจากคุณค่า รูปทรง ขนาดของพระเครื่อง ที่จะจัดขึ้นสร้อยไว้คล้องคอ เพื่อให้ดูสวยงามและเหมาะสม ทั้งค่านิยม ความเก่า และคุณวิเศษ ส่วนว่าชุดเบญจภาคีจะมีอะไรบ้างนั้น ก็คงจะได้นำมาเล่าในตอนต่อไป คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟัง รายการชวนดูพระได้ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา กับดีเจ Teera พัฒน์นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ